สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ยกให้เป็นปีกระต่ายสุดขยันเลยค่ะเพราะแค่สัปดาห์แรกของปีกองละครก็ไฟแรงลุยถ่ายทำกันคึกคักกำไลก็ตกสู่ชาวเราพอได้สัมผัสบรรยากาศที่คิดถึงได้เห็นภาพที่อยากเห็น โดยเฉพาะใครที่ถามถึงความคืบหน้าของซีรีส์ดวงใจเทวพรหมวันนี้เรามีภาพครอบครัวอบอุ่นของคุณรณจักรจุฑาเทพทายาทของคุณชายรณพีจากใจพิสุทธิ์มาฝากให้ชื่นใจกันแบบพร้อมหน้าพร้อมตาด้วยค่ะ สองผู้จัดเลิฟเบิร์ดพี่นกชายและพี่นกหญิงเปิดเดือนแรกของปีด้วยการลุยเคลื่อนทัพถ่ายละครใจพิสุทธิ์กันต่อทันทีพร้อมใจแม่น้ำมาอัปเดตความคืบหน้าแบบไม่กักให้แฟนๆสีสันบันเทิงโดยเฉพาะซึ่งตอนนี้ก็ถ่ายทำไปได้เกินครึ่งทางแล้วแถมยังเป็นการเปิดปีที่อบอุ่นสุดๆกับการรวมตัวครอบครัวคุณแม่เพียงขวัญพี่นกสินใจคุณพ่อรณพีรับบทโดยพี่พลตันทเสถียรที่ห่างหายจากหน้าจอไปนานและลูกชายตัวป่วนรณจักรรณภูมิพระเอกเทศไมลอนและหนุ่มเซนสุภพงศ์เป็นโมเมนต์ครอบครัวที่น่ารักดูแลยิ้มตามแน่นอนแต่พี่นกหญิงในฐานะผู้จัดก็แอบห่วงหนุ่มเทศนิดหน่อยหลังหยุดปีใหม่ไปหลายวันแต่จะเป็นห่วงเรื่องอะไรไปฟังกันเลยค่ะ
พอปีใหม่ขึ้นมาก็วันนี้เป็นวันแรกด้วยที่เราถ่ายที่เปิดกองก็
ต้อง restart นิดนึงค่ะเพราะว่าเทศเองก็ครอบครัวก็ใช้ภาษาอังกฤษมาตลอดสองอาทิตย์ที่ที่หยุดไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะเขาก็ไปพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาบอกวันนี้เป็นวันแรกที่ผมพูดภาษาไทยบอกเดี๋ยวจะโดนตี
นิดนิดนึงนิดนึง เทศเขาก็ตั้งใจนะครับกับบทแอคชั่นที่เขาได้รับแล้วเขาก็ตื่นเต้นเพราะว่าไม่เคยเล่นแอคชั่นมาเลยก็ถูกส่งไปฝึกคิวบูฝึกยิงปืนขี่มอเตอร์ไซค์ซึ่งก็ไม่ง่ายเขาก็เขาก็สนุกครับเขาก็สนุกถือว่าได้
ค่ะ
ได้ภาพได้ผลงานมันตามเป้านะครับ